สวัสดีครับทุกคนนี่คือศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2021 ในนัดที่ 2 ของฤดูกาล นี่คือแมตช์ระหว่างอาร์เซนอลที่เปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเชลซี ซึ่งนี่คือศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เป็นแมตช์แห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครยอมใคร ซึ่งในเกมนี้ถ้าเชลซีชนะและยิงได้เยอะพวกเขามีสิทธิ์ทะยานขึ้นไปเป็นจ่าฝูง ส่วนอาร์เซนอลถ้าแพ้พวกเขาจะจมอยู่ในท้ายตารางที่เสี่ยงจะตกชั้น โดยเริ่มเกมมาในจังหวะนี้โควาซิชที่เล่นชิ่งกับลูกากูก่อนที่โควาซิชจะจ่ายบอลไปให้กับลิสเจมที่หลุดไปในกรอบเขตโทษด้านขวา ก่อนที่เจมจะตบบอลเข้ากลางมาให้บิ๊กตู้โรเมลูลูกากูที่ชาร์จจ่อๆเข้าไปส่งผลให้เชลซีออกนำ1-0 ซึ่งจังหวะนี้แฟนๆเชลซีต่างร้องตะโกนเรียกชื่อบิ๊กตู้บิ๊กตู้อยู่กับทีมต่อ ส่วนคนไทยนั้นร้องให้ออกไปออกไป หมายถึงบิ๊กตู้ลูกากูนะครับ จังหวะต่อมาในนาทีที่ 35 มาร์กอส อลอนโซที่จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่เล่นชิ่งกับไคฮาวเวิร์ดที่จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่เหมือนกัน ก่อนที่ทั้งคู่จะทำชิ่งกันหลุดไปได้และปาดเข้ากลางให้เมสันเมาส์ที่จ่ายบอลไปให้กับลิสเจมที่หลุดเข้าไปล่อเป้าเต็มข้อบอลนี่พุ่งแรงอย่างกับตอร์ปิโดแสกหน้าเลโน่เข้าประตูไป ส่งให้เชลซีออกนำอาร์เซนอลไป2-0 ในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครั้งนี้ ในจังหวะนี้เป็นไคฮาวเวิร์ดที่ไหลบอลต่อไปให้เมสันเมาส์ก่อนที่เมาส์จะพาบอลโยกหลอกเกมรับของอาร์เซนอลจนหลังหักถึง2รอบก่อนที่จะเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษและเป็นไคฮาวเวิร์ดที่โหม่งบางหลุดกรอบออกไป จังหวะต่อมาเป็นอาร์เซนอลที่ได้ลุ้นบ้างโดยโลกองก้านั้นเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแต่กองหลังของเชลซีนั้นโหม่งไม่พ้นก่อนบอลจะไหลมาเข้าทางชาก้าที่ไหลบอลไปให้ซาก้าบรรจงซัดด้วยซ้ายบอลนี่พุ่งแรงฉลับเกือบเสียบคานแต่ยังโชคดีที่เมนดี้บินปัดเอาไว้ได้ ซึ่งอาร์เซนอลนั้นยังโหมบุกอย่างหนักเพื่อหวังที่จะยิงตีไข่แตกให้ได้โดยในจังหวะนี้จากลูกเตะมุมทางฝั่งซ้ายที่บอลเลยไปถึงเสาสองก่อนที่ปาโบมาลีจะบงกลับมาให้โฮลดิ้งสะบัดหัวต่อไม่รอแล้วนะแต่บอลนั้นเฉี่ยวเสาหลุดออกไปนิดเดียวอย่างน่าเสียดายทำให้อาร์เซนอลพลาดโอกาสทองที่จะตีไข่แตกไป จังหวะต่อมาลูกากูนั้นพาบอลไปข้างหน้าก่อนที่จะไหลบอลต่อให้ลิสเจมที่ตบกลับเข้ามาให้เมสันเมาส์ที่บรรจงปั่นโค้งๆแบบหน้าห่างเข้าไปก่อนที่ลูกากูจะพุ่งโหม่งแบบตอร์ปิโดแต่เลโน่นั้นพุ่งปัดได้อย่างเหลือเชื่อลูกากูนี่ถึงกับหน้าเหวอและหันไปถามกรรมการว่ามีเจลล้างมือไหม นี่ครับจังหวะนี้ใครเห็นก็ว่าเข้าแต่เลโน่บอกว่า2ลูกแรกแค่อ่อนให้ลูกนี้ผมเอาจริงซึ่งผลในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในนัดนี้จบลงด้วยชัยชนะของเชลซีที่บุกมายิงอาร์เซนอลพังคาบ้าน2-0 ซึ่งหลังจากชัยชนะในนัดนี้ของเชลซีทำให้จากการลงสนาม2นัดในศึกพรีเมียร์ลีก 2021 พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 นัดรวด และทะยานขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีก โดยพวกเขายิงไปได้ถึง 5 ประตูและยังไม่เสียประตูให้ใครเลย ส่วนอาร์เซนอลหลังจากพ่ายแพ้มา 2 นัดรวดทำให้ปัจจุบันพวกเขามี0คะแนน และมีลูกได้เสียอยู่ที่-4 หลังอยู่ในอันดับที่ 19 ของตารางศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2021 ซึ่งโปรแกรมในนัดถัดไปของอาร์เซนอลพวกเขาต้องบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ในเวลา 18.30 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงครึ่งตามเวลาประเทศไทย ส่วนโปรแกรมในนัดถัดไปของเชลซี พวกเขาต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ในเวลา 23.30 นาฬิกาหรือว่าเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย และสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ True Vision สดครบ 380 แมตช์ที่เดียวที่ True Vision